อ้าวอ้าวอ้าวมานี่ก่อนครับอ้าวนี่นะครับมิติใหม่นะครับเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับนี่ผมนะครับปกตินะครับวันนี้นะครับรีบนะครับจะต้องส่งอวนนะครับหลายหัวแต่ว่าอยากจะมารีวิวนะครับหัวนี้ก่อนนะก็ นะครับ อยากจะมาให้ดูนะครับตัวอย่างนะครับอวนเข็นนะครับหรือว่าอวนลากปลาชายหาดนะครับอวนเข็นปลานะครับบ้านเราเออตัวนี้นะครับนี่ลูกค้านะครับสั่งพิเศษนะครับนี่เพิ่มตะกั่วมานะครับนี่ นะโอ้โหหนักมากนะครับแค่ตะกั่วนะครับหกกิโลหัวนี้นะครับความยาวนะครับหนึ่งหมอนครึ่งนะครับหนึ่งหมอนครึ่งหมอนครึ่งแบบไหนนะครับหมอนครึ่งก็ยาวนะครับประมาณนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรในแนวราบนะครับแล้วก็ลึกนะครับหัวนี้เจ็ดสิบห้าตานะครับสามเซนครึ่งสามเซนครึ่งไหมสามเซนครึ่งนะครับสามเซนครึ่ง เอ็น สามสิบ นะครับลึกเจ็ดสิบห้าตาลึกประมาณสองเมตรหกสิบห้าถึงสองเมตรเจ็ดสิบประมาณนั้นนะครับแล้วก็เชือกคร่าวนะครับนี่เชือกคร่าวหนาสามมิลครึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหตีนอวนหนักมากๆนะครับนี่ลูกค้านะครับอยู่จังหวัดประจวบนะครับแถวนั้นเป็นทรายเยอะนะครับเนี่ยเข็นได้นะครับนี่นะครับคนเข็นเยอะนะครับนะเขาบอกว่าเอาไปให้ที่ทำงานใช้นะครับนี่นะครับดูโอ้โห นะครับนี่ นะครับสี่สิบห้าลูกโลนะครับหนักมากๆนะครับการเพิ่มตะกั่วนะครับเพิ่มได้สองอย่างนะครับจะใส่ตะกั่วเท่าเดิมร้อยลูกโลแล้วใส่ให้มันถี่ขึ้นนะครับใส่ให้มันถี่ขึ้นเพื่อเพิ่มความหนักก็ได้หรือว่าจะใช้ช่วงเท่าเดิมแล้วก็เพิ่มขนาดตะกั่วเหมือนแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับเชือกคร่าวหนาสามมิลครึ่งเนื้ออวนตาเรือใบทองทุ่นพลาสติก ตามนั้นนะครับหัวนี้ เอ็น สามสิบ ด้วยนะครับพิเศษ เอ็น สามสิบ นะครับความแข็งแรงนะครับสามมิลครึ่ง เอ็น สามสิบ นี่ผมแนะนำเหมือนกันนะนะ เพราะว่าตาข่ายมันค่อนข้างห่างนะครับเพิ่มขนาด เอ็น สักหน่อยโอเคนะครับเดี๋ยวต่อเสร็จก็ไปส่งนะอันนี้ยังไม่ได้ต่อนะความยาวหนึ่งหมอนครึ่งนะครับนะหมอนเดียวก็ทำได้นะครับใส่ตะกั่วหนักๆหนักๆแบบนี้นะครับถ้าหมอนเดียวก็สี่กิโลหมอนครึ่งหกกิโลนะครับเพิ่มตะกั่วนะครับร้านเรานะครับอยู่ริมทะเลนะครับร้านอวนสีน้ำเงินติดทะเลริมหาดสำเร็จนะครับหรือว่ากดสั่งในตะกร้าร้านค้าก็ได้อ้อแต่ขนาดพิเศษแบบนี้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 นะครับ สั่งเข้ามาในข้อความนะครับนะเดี๋ยวผมทำให้ ไป